ช่วงเก็บตัวส่งจิตล่องท่องถิ่นเก่า เคยอยู่เหย้าร่ำเรียนเพียรศึกษา ตอนผ่านเขาที่คดเคี้ยวเลี้ยวไปมา มักมึนชาถุงแนบคอรอระบาย หลบรถซุงคันซิ่งแรงแซงขึ้นเขา ที่จอดเฝ้ารอรถรากก็มากหลาย แต่ยามนี้ป่าโล้นเรี่ยนเตียนโล่งตาย ยังไม่สายหากร่วมกันกู้กลับคืน ลอดไม้ใหญ่แผ่กิ่งรอบครอบถนน ดังต้องมนต้นหายไปใจสะอื้น ขยายทางกิ่งก้านกว้างขวางทางปืน ไม่เลือกอื่นแบบง่ายๆสไตล์ใคร น้ำตกหงาวทายทักประจักษ์แจ้ง ยังไม่แล้งอุทยานสานรักไว้ เขาหัวล้านก็โดดเด่นเห็นแต่ไกล มองคราใดใจอิ่มเอมเปรมปรีดา นึกถึงเหมืองฉีดกระจายสายสินแร่ สูบขึ้นแคร่จากขุมลึกคึกคักหนา ผ่านเครื่องสั่นคัดแร่แท้แลตรึงตรา ลงทาราส่วนที่เหลือเผื่อร่อนกัน แล้วแวะเข้าบ่อน้ำร้อนช้อนไข่ต้ม นอนตากลมชมสายธารนานจนฝัน แลปลาพลวงหาดส้มแป้นเล่นหยอกกัน วกออกพลันไม่อาจแล่นลึกต่อไป ข้างตลาดเปาะเปี๊ยะทอดยอดน้ำจิ้ม หากลองลิ้มจะติดตรึงจึงขานไข กายู่ไหมอยู่หรือไม่ไม่แน่ใจ ให้เขาไปถามด้านในใครชื่อกา ซาลาเปาบ้านทับหลีอันเลื่องชื่อ ก่อนนั้นหรือฉันเมินเฉยไม่เคยหา บะหมี่ยำแน่นอนล่ะรสโอชา กินก่อนพากันดูหนังยังจดจำ ร้านโกยาวอยู่ข้างปั๊มสามทหาร มักนั่งทานกันบ่อยๆอร่อยล้ำ จักจั่นทอดกับแกล้มเก้งย่างยำ กินมื้อค่ำที่ทาราเริงรื่นรมย์ ทั้งลุมพุกจาระเม็ดสะเด็ดแท้ สดแน่ๆจากพรานปลาพาขื่นขม ด้วยราคาปัจจุบันฉันอกตรม ปลาทูต้มพอช่วยฝืนกลืนน้ำลาย ไม่ขาดสายปุญจบาลพานสร่าง เลือกอ้อมสร้างทางให้เห็นเป็นหมุดหมาย เข้าออกเมืองยามผ่านเขาเราเจียนตาย เริ่มสบายหลังผ่านบ่อย ค่อยเลิกเมา แวะเตาถ่านควันโรยรินกลิ่นคละคลุ้ง เห็นคนยุ่งแบกขนไม้ใส่เตาเผา ทั้งโกงกางตะบูนเรียงเคียงในเตา เสร็จแล้วเผาเมื่อไหร่หอมยอมพ่องาน มองคนขนถ่านจากเตาเผาได้ที่ บ้างเร็วรี่ยัดถ่านใหม่ใส่เข่งสาร เปื้อนเขม่าหน้าตาดำทำเชี่ยวชาญ เสร็จการงานฉลองมันกันทุกวัน นึกถึงช่วงแสนสุขสันต์พลันเรียนรู้ ไม่อาจกู้หวนกลับคืนตื่นจากฝัน ปัจจุบันทำให้ดีริเริ่มกัน อย่างไรนั้นฉันไม่ลืม ปลื้มระนองนะ